ครับครับวันนี้สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้แขนน้องเขาแข็ง ขึ้นคอไม่ได้เลย
อืมแต่ก็พยายามจะเดินตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้ายนะ
ใช่พยายาม ครับ ยอมรับเขาเขามาดีกว่าเราครับ
เป็นเพราะอะไรครับที่ขึ้นคอไม่ได้พี่เสก
แขนเขาดีกว่าไหล่เขาดีกว่า
เขาไล่แขน
เขาเก็บแขนเรา ให้บังคับเราตัวล่างเลยครับ
อืมคือเราก็พยายามจะปล้ำในขึ้นคอ
ใช่ก็พยายามกายต่อยหมัดเข้าไปก่อน ถ้าสู้ไม่ได้ก็มาต่อยหมัดต่อยหมัดก็ไม่ได้ผลครับ
เขากดแขนไล่แขนเราอยู่หมดเลย
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้นี้แฟนๆตบมือให้รอบสนามเลยนะ
ครับ
ด้วยสไตล์การชกแล้วก็หัวใจที่เดินตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย
ครับ
มีตรงไหนที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับซ้อมให้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ
สภาพร่างกายเป็นไงครับตอนนี้พี่
ก็เริ่มเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าจากเหนื่อยครับ
คาดว่าอีกกี่ปีครับที่ยืนระยืนระยะบน
ยังยังไม่ยังไม่ยืนยันครับ
โดยรวมพอใจผลงานครับวันนี้
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ เร่งไม่ค่อยขึ้นครับ ซ้อมมาดีซ้อมมาดีแต่ว่าเร่งไม่
ตรงไหนครับ ที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็ นี่แหละครับกำลังนี่แหละครับกำลังเป็นสิ่งสำคัญครับ
ต้องอัดให้ให้ให้มากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็ มาแข็งแข็งแรงดีครับแขนเขาแข็งแรงดี
อะไรแขนกดแขนเราอยู่หมดเลย
แล้วก็ น้ำหนักเราก็ไม่ได้ลดเยอะอย่างนี้
แล้วต่ำสุดเราชกได้อีกเท่าไหร่พี่
ร้อยสามเจ็ดในได้
มันเป็นน้ำหนักด้วยไหมที่ทำให้
น่าจะมีส่วน
ว่าใหญ่ไปมันทำให้เขากดเราอยู่หมดเลย
ใช่ เขาสามร้อยสามเก้าเขาก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับแต่เราก็
เรายังสบายสบายอยู่
ใช่ครับเราก็ไม่ได้ลดเยอะครับ
ถ้ามีโอกาสอยากจะแก้มือไหมครับ
ไปแก้มือช่องสามเลยก็ได้ครับเอาแชมป์
แชมป์แชมป์เลย
คู่กันเลยใช่ครับ
ถ้ามีโอกาสขออีกสักไฟต์น้ำหนักไหนครับ
นี่ครับร้อยสามแปดสามเก้าได้หมดครับ
วันนี้ก็ทำให้สำเร็จแต่ว่าคนให้กำลังใจเราเยอะมากเลยนะพี่เสก
ครับขอบคุณมากครับที่มาเชียร์เพชรมหาชนครับ
ฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามเราหน่อยครับพี่
ครับก็ขอให้ไม่ว่าแพ้หรือชนะ ก็เต็มที่บนเวทีแน่นอนครับ
เราก็ยังเกมดูสถานการณ์ได้อยู่สภาพร่างกายเป็นไงครับโอ้ต้องบอกว่าฟอร์มหลังนี่ดีวันดีคืนเลย
ก็ดีดี ร่างกายดีเร่งขึ้น
น้ำหนักที่เก่งที่สุดของเรา
สามเก้ากลางคืนได้สี่สิบสี่สิบสี่เอ็ดกลางวัน
มีเป็นไปได้ไหมเขาขออีกไฟต์หนึ่งที่อ้อมน้อยกลางวัน
ได้ได้ครับได้ครับแชมป์ชนแชมป์ไง
น้ำหนักพิกัดไหน น้ำหนักพิกัดไหน
ร้อยสี่สิบอ่ะแชมป์แชมป์ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ ใครแพ้ก็เอาแชมป์ไปเลยเอาชนะเอาแชมป์ไปเลย
ใช่เขามีอ้อมน้อยเรามีประเทศไทย
ใครชนะก็แย่งกันเลย
ใช่ใช่
โดยรวมพอใจผลงานไหมวันนี้
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่เพราะว่าเรา หืดไปนิดนึง เป็นเพราะว่ามาไกลด้วยการเดินทางการพักผ่อนไม่ค่อยเต็มที่ นั่งรถทำน้ำหนักด้วยเวลามันกระชั้นชิด
ตรงไหนครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
คือ วันนี้เราเดินทางไกล เรากะระยะเวลาไม่ถูก
จากภูเก็ตมากรุงเทพก็ไกลแล้วนะ
ใช่แล้วก็จากจากที่พักมาสนามมวยนั่งรอรถไม่มีรถเลย
จากกรุงเทพมา อ๋อ
ไม่มีแท็กซี่ไม่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ทุกอย่างนะสิ่งแวดล้อมมันไม่เป็นใจ
ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
แต่โดยรวมก็วันนี้ทำสำเร็จนะถือว่าโอเค
โอเคในระดับหนึ่งครับต้องยังพัฒนา
ยืนยันชัดๆให้แฟนๆ มั่นใจหน่อยว่าเรายัง ค้ากำปั้นคนบนรถไฟอีกกี่ปี
ก็ยังยังได้อีกอีกเยอะถ้าว่าร่างกายยังอยู่แบบนี้ถ้าว่าไม่มีอาการบาดเจ็บอย่างอื่นที่มันสาหัสรบกวนอะไรประมาณนี้ครับ
ในการร้อยสามแปดสามเก้าฟอร์มสวย
อ่าสามแปดไม่ไหวอ่ะ
ร้อยสามเก้าสี่สิบ
สามเก้าถึงสี่สองได้อยู่
เก้าสี่สองฟอร์มสวยๆแบบนี้เนี่ยคู่ชกเพียบเลยนะ เราจะเป็นลำดังแสงมณีเยอะแยะไปหมดเลย เราเราเราคิดในหัวบ้างไหม
ก็ไม่อยากคิดครับก็
ว่ากระดูกกระดูกการผ่านมวยเราก็ดูดูว่าไม่เสียเปรียบใครนะ
ใจผมไม่ได้เป็นรองใครเลยแค่ว่าไม่สม่ำเสมอ
อืม
แต่ว่าเราแล้วแต่โปรโมเตอร์แล้วแต่ทางทีมงานทางผู้จัดการเขาเล็งเอาใครก็ตามใจเขาเพราะว่า
หรือว่าเรามีหน้าที่
เรามีหน้าที่ซ้อมดูแลร่างกายอย่างเดียว
เห็นว่าใครเหมาะสมกับเราเราก็ชกหมด
ได้ใช่ใช่
วันนี้ก็ทำสำเร็จคนชื่นชมเยอะเลย
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามให้กำลังใจนะครับทุกทุกช่องทางทาง TikTok ทาง Facebook ทาง Instagram แล้วก็ หลายๆช่องทางนะครับทางเพจมวยด้วยขอบคุณมากครับ
ผมวันนี้ก็
ตั้งใจซ้อมทำงานต่อไปครับ
ยืนยันกับแฟนๆว่ากลับมาภาคนี้คือ
กลับมาภาคนี้ยัง
ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ยังชก ยังยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ใช่ไหมนักมวยทำอะไรได้อาชีพ
เจ็ดแปดแสน
เจ็ดแปดแสนทำอะไรได้ครับดีกว่าถูกลอตเตอรี่
ครับผมโอเคครับวันนี้ก็ยินดีด้วยครับผมครับปฎักเทพ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ